วิ่งตามเป้าไหม
ก็ถือว่าตามเป้าไหมก็ ประมาณครึ่งนึงกันนะเพราะว่าเราก็หวังให้ทำลายสถิติ เอ่อกีฬาแห่งชาติเอ้ยกีฬานักเรียนนักศึกษาครับก็หวังก็ มันก็เกิดจากสภาพของเราที่ล้าแข่งอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเต็มที่แล้วถือว่าโอเค ในเวลานี้
แข่งเป็นอีเวนท์ที่สองบิวมองตัวเองยังไงฮะตอนนี้สภาพร่างกายเริ่มดีขึ้นยัง
อะไรนะครับ
แข่งเป็นอีเวนท์ที่สอง ร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็ ดีไหมก็มันก็จะมีอาการตึงๆกับล้าๆของวิ่งสองร้อยนะครับก็ ถือว่าโอเคไม่ได้
มาแข่งกับเพื่อนร่วมทีมซึ่งอาจจะมาคนละที่คนละทางมองยังไงในการที่มาแข่ง
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลการแข่งขันกรีฑาประเภทกระโดดค้ำหญิงนะคะ
ก็ เป็นการ รวมทีมกันครั้งแรกครับที่ชกตีกับสมุทรปราการก็ถือว่าโอเคมากเพราะว่าเราก็ ไม่เคยตีกันมาก่อนเนี้ยเขาก็
นักกีฬาค่ะ
ถือว่าตีมากตีดีมากก็เวลาที่ออกมาถือว่าดีมาก
นักกีฬา นักกีฬาออกไปเลยค่ะ
แล้ววันนี้เหมือนวิ่ง แซงเพื่อนมา
ในพิธีนี้นะคะคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอเรียน
มาจนจนจบไม้สุดท้ายมองไงฮะ
ก็ถือว่า
เชิญดรอัญชรีสาริกานนท์
คิดว่าตัวเองยังรักษามาตรฐานตัวเองได้ครับที่
ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดมะพร้าวเตี้ยสำนักงานเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานค
วิ่ง ได้ขนาดนี้ครับก็ ดีใจที่วิ่งได้
บิวมองยังไงบ้างครับกับเพ่อนๆ
ร ผู้ฝึกสอนกืรีฑากรุงเทพมหานคร
นักกีฬาในรุ่นรุ่นเดียวกันครับมาตรฐานตอนนี้
ได้ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลเกียรติบัตร
ไปถึงไหนแล้ว
ก็
และของที่ระลึกให้แก่นักกีฬาค่ะ
ในร่วมกันถือว่า วิ่งดีมากครับว่าคนก็เอ่อปรับ ปรับซ้อมแล้วก็แบบเก่งขึ้นเรื่อยๆทุกคนนะครับก็
อยากถามเพื่อนร่วมทีมบ้างครับ ได้มาวิ่งร่วมกับบิวเนี่ย มีการแนะนำอะไรกันไหมหรือว่าต้องปรับจูนอะไรกันยังไงบ้าง
ผลการแข่งขัน
ใครก็ได้ครับ
ชนะอันดับที่สามเหรียญทองแดงได้แก่อัญชิสาเด็ดดวงเขตแปดนครศรีธรรมราช
ก็ปรับเรื่องการตีไม้ ตีกันครั้งแรก ก็ยากนิดนึงพี่แต่ว่าพอตีมาก็โอเค
สถิติ สองจุดแปดศูนย์ เมตร
ก่อนหน้านี้เห็นบิวเป็นซูเปอร์สตาร์มาปีละผลงานดีมากตรงนี้ มีแรงบันดาลหรือแรงผลักดันอะไรเพิ่มขึ้นไหมได้มาวิ่งด้วยกันแล้วตรงนี้
ก็ดีครับผมก็อยากเก่งเหมือนเขาก็เลยตั้งใจแรงบันดาลใจ
ตื่นเต้นไหมมาวิ่งกับเทพบิวเขาเนี่ยมีอะไรที่กดดันแบบโอ้โหมาวิ่งกับบิวต้องต้องดีกว่าเดิมต้องอะไรอย่างเงี้ย
ชนะอันดับที่สองเหรียญเงินได้แก่ริน
น้องคนอื่นบ้าง
คนอื่นบ้าง
รดามีสันเทียเขตหนึ่งปทุมธานี
ก็ก็ไม่ไม่ค่อยกดดันครับเพราะว่าคุ้นเคยกับบิวว่าตั้งแต่เด็กแล้ว
สถิติสามจุดสองห้าเมตร
ก็แต่ว่าจะตื่นเต้นมากกว่าครับ
มองยังไงเห็นเพื่อนเขาไปถึงจุดนี้แล้วอะเรามองไงฮะ
ก็ต้องดีใจครับเห็นเพื่อนวิ่งเก่งมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
ขวาสุดเป็นไงบ้างครับ ได้ร่วมงานกับบิวแล้วทำให้งานเราง่ายขึ้นไหมหรือว่าเรามองยังไงบ้าง
ก็ โอเคครับสำหรับการการตีไม้วันนี้ก็โอเคครับเพราะว่าไม่เคยตีกันมาก่อนแล้วก็เหมือนได้เต็มที่กันทุกคน
และชนะอันดับที่หนึ่งเหรียญทองได้แก่ปิยดาบุญกว้างเขตสิบกรุงเทพมหานคร
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรน้องๆนักวิ่ง อยากจะฝากอะไรเพราะว่าเขาอาจจะดูพวกเราเป็นแบบอย่าง
สถิติ สามจุดเจ็ดศูนย์เมตร
ครับก็อยากจะบอกน้องๆรุ่นหลังที่วิ่งครับก็พยายามทำตามความฝันตัวเองให้สำเร็จแล้วก็ทำให้เต็มที่ตัวเองแล้วก็พ่อแม่ของเราก็ support อยู่แล้วครับก็ทำให้เต็มที่แล้วก็สิ่งสำคัญคือในการฝึกซ้อมก็ฝึกซ้อมเต็มที่แล้วก็สิ่งสุดท้ายคือความ